สวัสดีครับพบกับรายการ Dodging Channel อีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่ในเกม agar io และนี่คือ part ห้าอาจจะเป็น part สุดท้ายอาจจะนะ และเราจะได้มารู้ถึงบทสรุปของเกม agar io มาดูกันว่าคุณดากิจะสามารถเอาชนะและปราบคนชั่วที่อยู่ในเมือง agar io อันแสนชั่วร้ายนี้ได้หรือไม่มารอดูกัน มาแล้วเริ่มกันเลยฉันจะแก้แค้น แก้แค้นให้กับตัวเองเนื่องจากฉันโดนรังแกโดนทารุณมาตลอดเลยแต่เดี๋ยวขอไปดู skin ก่อนว่าตังค์ฉันพอหรือยัง เฮ้ยมาสิฟ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย skin ที่อะไรเนี่ย skin วีนัสโอ้ยไม่อยากได้เลย skin กาก ว่าเขากากถ้ามึงมีตังค์ซื้อ skin อื่นไหมไม่แล้วมึงไปว่า skin เขากากทำไม ไม่รู้กูก็ด่าไปงั้นแหละเอ๊ะอยากได้ skin มะเขือเทศน้อยอะแต่ว่ามันแพงเกินไปช่างมันเล่นกันเลยดีกว่าเสียเวลามานานแล้ว คุณไทยแลนด์ครับเออคุณเป็นคนไทยคุณเข้าใจผมใช่ไหมครับ เออกูไม่เข้าใจมึงอะกูจะแดกมึง เชี่ยไอ้ระเบิดบอมบอมปูด ไว้ใจไม่ได้ เมืองนี้มันโหดร้าย ผมมีชื่อว่าถ่ายคลิปอยู่นะคะ ผมน่ะ จะล้างแค้นให้กับครอบครัวและทวดๆของผมที่โดนกินกันไปให้หมดเลย ผมเกลียดสีชมพูมากจากครั้งที่แล้ว ก่อนพ่อผมจะตายพ่อผมบอกว่า กูเกลียดสีชมพูที่สุดเลยถ้ากูเกิดมากูจะไม่มีทางเป็นสีชมพู นี่คือคำที่พ่อผมพูดไว้แล้วพ่อผมอ่ะก็เดสมอแล้วก็เต้นบอลเล่ ผมเกลียดสีชมพู บูม ตอนนี้แหละได้เวลาที่ผมจะได้ใกล้ได้แก้แค้นแล้วใกล้ได้นะแต่ยังไม่ได้แก้แค้น ผมเจอยักษ์ มันต้องมาแถวนี้แน่เพราะมันจะต้องมาหาของแดก เพราะฉะนั้นผมจะรีบตัวใหญ่แล้วก็แย่งมันกินแล้วก็ให้ตัวใหญ่กว่ามันนะ ต้องรีบๆแดกเข้าไป ก่อนที่จะมีใครมาแดกอะไอ้แรดอีกแล้วเออมึงโดนแดกมาใช่ไหมมึงตัวเล็กกว่าเก่าแบบเนี้ยเออผู้บ่าวไร้สมองเออมึงไร้สมองเมื่อกี้กูทำไม มึงไม่เข้าใจเลยใช่ไหมเออเออกูอยากให้มันจบแบบ happy ending ไงกูเป็นพระเอกเรื่องนี้นะเว้ยไหนๆมันก็ part สุดท้ายแล้วมึงจะมาทำลายทำไมฮะไอ้ผู้บ่าวไร้สมอง เออมึงไร้สมองจริงๆแหละเออด่าเขาแรงไปนะครับก็มันตั้งชื่อว่ามันเองอะ แต่คุณก็ไม่ควรไปด่าเขาอย่างนั้นนะครับถ้าเขาไม่เจอเขาเขาจะเสียใจนะครับใครสนล่ะกูสาตัวใหญ่ได้มันจะมาแดกกู มันไม่เข้าใจหัวอกกูบ้างหรือไงล่ะเออก็ไม่เข้าใจหัวอกมันเหมือนกันเข้าใจมันเหมือนกัน มันยังโหดร้ายทารุณเย็นชาไม่เข้าใจฉันเลย เพราะฉะนั้นฉันจะไม่เข้าใจมันบ้าง ไม่ได้นะครับคุณจะต้องเข้าใจเขานะครับแล้วทำไมคราวนี้มึงมาเสียงพระเอกกว่ากูวะ แล้วใครจะไปรู้ล่ะครับก็ผมอยากมาแบบนี้ผมก็มาแบบนี้แหละครับเอองั้นมึงเอามาเสียงคลิปมั่งดิ
กูอยากมาแบบนี้ก็มาแบบนี้เลยฮ่าฮ่า
เป็นอะไรฮะ เออเออโอเคผมพอดีผมทำเอ่ออะไรติดคอนิดหน่อยนะครับ <coughs> แย่ ขอโทษนะครับเอองั้นเรากลับเกมเหมือนเดิมกันดีกว่านะครับ แม่ ไหนๆก็มา part สุดท้ายแล้วนะครับแล้วคุณบีมจะหาเกมอะไรมาลงใหม่ไหมครับ น่าจะ Slender Man นะถ้าเกิดว่าฉันกล้าโพนะถ้ากล้าโพใช่ไหมครับใช่ท่านะท่าเพราะว่าไหนๆนี่ก็จะฮาโลวีนแล้วอะนะใกล้ฮาโลวีนแล้วเดี๋ยวจะหาเกมน่ากลัวน่ากลัวมาลงอะตอนแรกก็จะว่าเอา Five Nights มาลงอะนะ อีเหี้ยเบสตอนแรกก็จะเอา Five Nights มาลงอะนะแต่ว่าเอ้ย ตอนแรกว่าก็จะเอา Five Nights มาลงอะนะแต่ว่าพอกดบันทึกแล้วอะมันดันใช้ไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นไรพอเข้าเกม Five Nights แล้วไอ้ที่บันทึกมันหายไป รู้ไหมตอนนั้นอะไม่ได้สังเกตเลยนะเข้าเกมอะแล้วก็ แบบ ถ่ายไปตั้งนานไงแล้วพอมาดูเอ้าเฮ้ยคลิปหายไปไหนวะแล้วไอ้ตัวบันทึกมันหายไปไหนที่แท้ ตั้งแต่กดเข้าเกมแล้วมันไม่มาตั้งแต่แรกแล้วไงคือแบบเรากดบันทึกก่อนแล้วเราลืมดูอะก็เลยแบบ โอ้ช่างมันเว้ย มีเกมน่ากลัวน่ากลัวเยอะๆเนาะเออใช่เราหาใหม่ได้ เออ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 แถวนี้เมื่อกี้ผมเห็นยักษ์อยู่มันอันตรายมากแถวนี้มันโคตรอันตรายเลย ผมจะบอกให้นะครับว่าที่ที่ อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดส่วนที่ที่ปลอดภัยคือที่ที่คือไอที่อาหารเยอะๆเนี่ยนะบางทีมันอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้เนื่องจากไอ้พวกยักษ์ๆอย่างเงี้ยนะก็มีแต่คนมาหาที่กินเยอะๆส่วนไอ้ที่กินน้อยๆก็ไม่ค่อยมีคนอยู่หรอก แต่บางทีไอ้ที่กินน้อยๆยักษ์มันอาจจะกินไปหมดแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นยังไงมันก็อันตรายอยู่ดีนะ มันอันตรายทุกที่แหละเกมเนี่ย ไม่ว่าที่ไหนที่ไหนมันก็อันตรายหมดนั่นแหละ และที่สำคัญคือไม่ควรอยู่ริม แม่มึงส่งคนมาแดกกูแท้ แป๊บเดี๋ยวกูออกแป๊บก่อนที่มันจะ Fuck you ไอ้เหี้ยสีเขียว ตอนนี้สองสีที่ผมเกลียดเลยคือสีชมพู กับสีเขียวเนี่ยแหละผมไปดู skin แป๊บเออเวลห้าแล้ว เอาตัวนี้ก็ได้ไว้ฮาโลอะไรเนี่ยนะที่เป็นหน้านะฟุ้งฟิงดีเก้าร้อยแปดสิบบาทเจ๊เก็บตังค์ซื้อเหลือตังค์ตั้งโอ้โหอีกตั้งหกร้อยกว่านะไม่เป็นไรเราจะเก็บตังค์ แต่พอเราเก็บตังค์ซื้อได้แล้วเราก็คงจะไม่ได้ถ่ายคลิปนี้แล้วหรือจะทำต่ออีกสักถึง part สิบเลย ดีไหม แต่ยังไงเราพูดไปแล้วแล้วก็ขอแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราอาจจะขึ้น season สองก็ได้เอาเป็นเนื้อเรื่องเลยไงโอเคป่ะ <laughs> ได้นี่ season สองแต่มันอยู่ใน season เดียวกันแล้วจะให้เรียกว่า season สองหน่อยก็อาจจะไม่ได้เรียกว่า season สองก็ได้อาจจะเรียกว่า ภาคสองโอเคไหม <laughs> เฮ้ยไอ้เชี่ยมึงจะแดกกูทำหอกอะไรกูมีอะไรอร่อยฮะ มันเลวมากเออข้าจะแก้แค้น ดูนะทวดของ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 ข้าน่ะ เพิ่งเกิดมาก็โดนแดกแล้วแต่กูจะไม่มีวันโดนแดกแน่นอนแต่กูก็โดนแดกไปแล้ว
คุณพ่อฮะ คุณพ่ออยู่ไหน เอาเกมค้าง
และเมื่อมาถึงรุ่นลูกของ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 ลูกกลายเป็นขนลุก <laughs> ของลูกของลูก
ฮะทำไมเกมค้างล่ะเอ๊ะแล้ว ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยเกมค้างไม่เอานะฮะ
เมื่อรุ่นลูกของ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 ลูกมาถึงและแล้วเกมก็ได้กระตุกหลุดไป อีกแล้ว บีนเขาเสียสติไปแล้วใช่ฉันเสียสติไปแล้วเออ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 ตอนนี้คนแค่เขาเสียสติไปแล้วเนื่องจากว่าเขาตายบ่อยมากตายซ้ำตายซากตายซ้อน ไม่เป็นไรจะเริ่มใหม่เราจะแก้แค้นคุณปู่ฮะคุณทวดของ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 ทวดด้วยนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ ผมจะแก้แค้นให้คุณนะครับ ยังไงผมจะไม่มีทางตายง่ายๆเด็ดขาดเลยแล้วถ้ามึงตายล่ะ กูก็ขอจบละกันโอเคไหม ตัวขอเล่นต่ออีกสักสามครั้งถ้าตัวแพ้ก็ให้มันเป็น bad eat ไป ถ้ากูชนะก็ให้มันเป็น good eat ไปโอเคไหม โอเคกู get เลย โอ้ฉันพร้อมจะเผชิญหน้ากับพวกยักษ์ใจร้ายแล้ว ตอนนี้ฉันเกิดมา เอากระดูกไก่ไปชิงโชคเที่ยวรอบโลกกับคนขายไก่ เออเออคนไทยเหรอ เฮ้ย ใครอยากจะมาถ่ายคลิปกับเราถ้าเจอเอ่อคนที่เขียนว่าถ่ายคลิปอยู่นะก็มาเข้ากล้องได้ละกันถ้ามึงอยากเข้ากล้องแต่มึงอย่าแดกกูละกันโอเคไหมถ้ามึงไม่อยากจะเป็นคู่แข่งในคลิปของกู พูดไม่พอเลยนะคะพูดเหมือนกับกูกับท่านผู้ชมได้ยังไงนะไม่สุภาพเลยนะคะถ้าคุณอยากเข้ากล้องกับผมนะครับ
อ่าดีมากเลยครับพี่ครับพี่พูดเพราะมากเลย
Fuck you ถ้าใครมีเคล็ดลับการตัดต่อคลิปมาบอกก็บอกแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะปรับปรุง channel ของเราจะได้ดีขึ้นนะฮะ ถ้าใครชอบอยากให้คลิปของเราดูดีขึ้น ก็มาเม้นโปรแกรมดีๆที่ใช้ง่ายๆ มาบอกเราละกันนะฮะ แล้วก็มีใน Android ของ Play Store ด้วยนะฮะ นะ ต้องมีใน Play Store ด้วยนะ <laughs> Play Store ด้วย เพราะว่าเรา cast ในโทรศัพท์นะฮะ ต้องมีใน Play Store นะเว้ย ไม่มี ไม่มีก็ทำไม่ได้นะ ไม่ใช่เอาโปรแกรมในคอมมานะเว้ย เฮ้ยทำไม่ได้นะแบบนั้นนะเออเกิดมาก็ โดนลุมระยำโดนแดกไปเลย คราวนี้ถ้ามีโฆษณามาคั่น คุณบีก็จะถือว่าจบไปเลยละกันนะฮะ เออ กูจะตายก็เพราะเกมกระตุกนี่แหละ กูขอร้องแล้วมึงอย่ากระตุกเลยนะไอ้โทรศัพท์ What's up man คุณคิดว่าคุณ เออ คือว่าพี่ฮะ อะไรเหรอครับ คุณพี่พูดเพราะฮะ ผมอยากจะถามคุณพี่ว่า เออคุณพี่น่ะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอคะ ถามใครอะถามคนแคสนะคะ โอ้เป็นผู้หญิงแล้วไม่ได้พูดผู้ชายเลยนะก็แคสอย่าแคสแบบ เปลี่ยนเสียงไงให้มันดูแบบ เออ
และนี่คือเสียงธรรมดาใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่ก็คือแบบเปลี่ยนเสียงให้มันงุ้ยงี้ไงไม่เคยดูหรือไงฮะเหมือนพากเกมอะฮะ แต่ว่าคุณตายแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้สรุปว่าเรื่อง เอ เค เอ โอ นั้น ไม่ผมตาย จบแบบ bad ending นะครับ แล้วเราจะมาติดตามกันใหม่ใน ภาคต่อไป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 ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับครับสวัสดีครับครับครับแล้วมึงจะใส่เอ็กโคทำไมไอ้สัตว์ จบ